สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้มีข่าวดีนะรับสมัครแม่บ้านเงินเดือน 15,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้นะครับยากมากเพราะว่าเงินเดือนเนี่ยเทียบเท่ากับคนจบปริญญาตรีเลยนะ เป็นบริษัทโรงพยาบาลยันฮีจำกัด รับครั้งนี้ 20 อัตรานะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะ ทุกท่านครับบริษัทโรงพยาบาลยันฮีจำกัดรับสมัครแม่บ้าน 20 อัตรานะครับ รายละเอียดของงานคือแม่บ้านทำความสะอาดภายในโรงพยาบาลนะครับสถานที่ติดต่อเพิ่มเติมก็คือ บริษัทโรงพยาบาลยันฮีจำกัด เลขที่ 454 บางอ้อบางพลัดกทมนะครับ10700หมายเลขติดต่อท่านต้องโทรเองนะ02 879 0300นะครับ เกี่ยวกับบริษัทโรงพยาบาลยันฮีทุกคนคงจะได้ยินชื่อบ่อยๆนะเป็นโรงพยาบาลที่ เป็นเอกชนนะครับขนาดใหญ่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ 400 เตียงและรองรับผู้ป่วยนอกได้ถึงวันละ 2,000 คนเปิดให้บริการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะและโรคทั่วไปครบทุกสาขา โรงพยาบาลยันฮีมีบุคลากรทางการแพทย์ที่พร้อมจะให้บริการครบ 24 ชั่วโมงนะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ทางประจำโรงพยาบาลเนี่ยมีมากกว่า 150 ท่านแพทย์นอกเวลามีอีกประมาณ 125 ท่าน มีความพร้อมด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีทางการแพทย์และการตรวจวินิจฉัย รวมทั้งการรักษาพยาบาลบริการที่อบอุ่น รวดเร็วและเป็นมืออาชีพ จากพยาบาลและเจ้าที่กว่า 2,000 คนนะครับ ซึ่งได้รับการรับรองตามมาตรฐานของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นใครที่จะสนใจสมัคร บริษัทโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยรับรองว่าบริษัทเขามั่นคงนะ มาดูกันครับว่าสัญญาจ้างเนี่ยเป็นงานประจำนะครับอัตราค่าจ้าง 15,000 บาทต่อเดือนนะ อัตราที่รับสมัครก็คือ 20 อัตรานะครับยังไม่ได้รับแม้แต่คนเดียวนะแต่นี่เป็นข้อมูลนะวันที่ 29 นะครับตุลาคม 2566 นะ ท่านต้องดูข้อมูลวันเดือนปีประกอบไปด้วยนะครับ คุณสมบัติเนี่ยก็คือ ไม่ระบุเพศก็คือเพศหญิงเพศชายได้หมดแต่ว่าอายุเนี่ยครับต้อง ไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะแต่ไม่เกิน 45 ปีนะครับอยู่ระหว่าง 18 ถึง 45 ปี งานนี้เหมาะสำหรับคนทั่วไป เกี่ยวกับวุฒิการศึกษานะครับก็ตั้งแต่ป.4 ป.6 นะครับป.7 นี่คือรุ่นเก่ามากนะครับน่าจะไม่มีแล้วป.7 นะครับ ถึงม.6 หรือว่าม.5 ก็ได้ประสบการณ์นะครับก็คือ มีประสบการณ์ก็เป็นการดีแต่ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นข่าวสารที่คิดว่านะครับใครทำงานแม่บ้าน แล้วสามารถจะทำที่บริษัทโรงพยาบาลยันฮีได้นะครับสามารถไปกลับได้ ก็เป็นโอกาสที่ท่านจะสามารถเข้าไปสมัครงานได้นะครับสมัครงานก่อนส่วนเขาจะรับไม่รับอย่างไรเนี่ยก็ค่อยว่ากันนะเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆก็ ว่ากันไปตามระเบียบของโรงพยาบาลนะครับ ข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะบอกต่อๆกันไปนะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ